ซื้อของเข้าบ้านยังไงให้คุ้มเงินเรามากที่สุด พี่นะซื้อของจากแอป Shopee ค่ะ ซื้อยังไงให้ถูกใช่ไหมคะ อันดับแรกเราต้องรู้จักราคาสินค้าที่เราต้องการ แล้วเราก็มาดูสินค้าในร้านค้าที่ขายบน Shopee ค่ะ เลือกราคาที่ถูกใจและร้านที่มีโปรจัดส่งให้ลูกค้าฟรีค่ะ ถ้าร้านค้ามีส่วนลดให้เราได้ด้วยยิ่งดีเลยค่ะ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งของพี่นะก็คือจะเข้ามาเช็คอินในแอป Shopee เพื่อสะสม coin ไว้ใช้เป็นส่วนลดค่ะ ช่วงเวลา flash sale ของแต่ละร้านก็สำคัญนะคะ ถ้ามีสินค้าตัวไหนที่เราซื้อและเขาจัด flash sale แต่ละวัน เราก็ไม่ควรพลาดค่ะ แคมเปญวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ก็นับถอยหลังกันแล้ว อย่าลืม list รายการของที่ต้องการจะซื้อไว้ใช้ในบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่ณจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ แล้วเรามาช้อปปิ้งกันอย่างคุ้มเงินที่สุดค่ะ